ีค่ะเ,เพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะคะวันนี้เนี่ยจิ๊บจะมาล้างหน้าให้ดูนะคะว่าแป้งของเมดีเลนเนี่ยสามารถล้างได้ด้วยโฟมล้างหน้าหรือไม่นะคะตาเนี่ยจิ๊บเพิ่งเช็ดเออเขาเรียกว่าอะไรนะมาสคาร่าออกไปนะคะก็ <c oughs> <c oughs> จะมาให้ดูกันว่าหน้าเราเนี่ยจะสามารถล้างได้หมดจดไหมนะคะเพราะว่าแป้งของเมดีเลนเนี่ยสามารถล้างออกได้ด้วยโฟมล้างหน้าที่สามารถชุลัเครื่องสำอางได้นะคะก็คือไม่ต้อง ฟอบางยี่ห้อเนี่ยใช้ชําระเครื่องสำอางได้แต่ว่าบางบางเมคอัพบางอย่างเนี่ยยังต้องใช้คลีนซิ่งอยู่นะคะแต่ว่าของเราเนี่ยคือลดการโดนตัดได้9กดเปเพราะฉันเนี่ยไม่ต้องใช้ครีนซิ่งนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะก็นี่นะคะแป้งอยู่ตรงหน้านะคะโอเคไเห็นไหมคะว่าแป้งของเราเนี่ยกันน้ำได้เวลาโดนน้ำเนี่ย ก็จะเหงื่อก็จะเป็นเม็ดอย่างนี้นะให้ดูก่อนก็สติดเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะทําให้เวลาที่เราเนี่ยโดนน้าเนี่ยแป้งมันจะไม่หลุดนะคะเพราะว่ามันจะติดเป็นเม็ดอย่างนี้แต่เมื่อโดนโฟมล้างหน้าหรือโดนพวกสิ่งที่ทําความสะอาดหน้ามันจะหลุดหมดอันนี้คือโฟมล้างหน้านะคะแล้วก็ถูบนไป,ปนหน้าเลยค่ะ โฟมของเราเนี่ยจะก,กันน้ําได้ก็จริงแต่โดนพวกครีนซิ่งหรือโฟอมล้างหน้าเนี่ยก็คือจะหลุดออกหมดเลยเนะคะถ้าใครไม่ได้ใช้รองพื้นเสริมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่จําเป็นที่จะต้องใช้ครีนซิ่งหรือว่าถ้าไม่ได้ใช้กันแดดที่เนื้อเหนียวเหนียวเสริมเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ครีนซิ่งน,นะคะอันนี้คือโฟอมล้างหน้านะคะเช็ดออกไปแลวไว้เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าแป้งติดมานะคะ ๋ยวจิบล้างให้ดูดีกว่าต่ได้เช็ดให้ดูนิดนิดกันกเอมล้างหน้านี่จะใช้ของ L.P.B นะคะสักครู่นะคะ คลิปนี้อาจจะดูสดๆนิดนึงนะคะเพราะว่าต้องการทําให้เห็นภาพจริงๆนะคะถึงการทํางานของผลิตภัณฑ์เรานะคะก็คือล้างได้หมดจดเลยนะคะเห็นไหมคะ ว่าล้างได้เกลี้ยงมากๆเลยนะคะจากเมื่อกี้เนี่ยแป้งเต็มหน้าเลยนะคะก็ล้างได้หมดจริงๆไม่เหลือคราบอะไรไวเลยปกติเนี่ยถ้าเกิดเราล้างหน้าไม่เกลี้ยงมันก็จะเป็นคราบๆนะคะก็คือคอนเฟิร์มเลยนะคะว่าถ้าทาแป้งของไมดีลินอย่างเดียวนยสามารถล้างได้ด้วยโฟมล้างหน้าที่ล้างคิีนซิ่งออกได้นะคะส่วนโฟมล้างหน้าวันนี้เนี่ยจิ๊บใช้ของ L P B นะคะส่วนคนอื่นเนี่ยสามารถเลือกใช้ยี่ห้ออื่นได้ตามใจเลยะคะ่ะโอเคบ๊ายบาย